สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ League of the Truth นะครับผมในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ วันนี้จะเป็นทีม Reaper ครับเจอทีม Unknown ฮะเดี๋ยวพุ่งเข้าใส่เลยครับ Mythic Snake Show ครับสะดุดไปหนึ่งทีเหยียบนะฮะผิดจังหวะนี้ครับผมต้องเปลี่ยนเป้าหมายเป็นระเบิดจากเทอร์ไลท์ครับไล่ไปก่อนไปไล่ไปสองนะและอีพิกสเตอร์เข้ามาเหยียบย้ำต่ออีกทีผมเป็นเพลย์ที่เสียงหรือเปล่าเดนเซนทอร์ไมโปรตายผมแลกกับไวเปอร์ฮะทีนี้คุกกี้ลงย้ำต่อดับเบิลเกอร์หลบไปครับหนึ่งสเต็ปครับคุกกี้ไม่โดนครับผมแล้วก็ถอยออกไปก่อนครับสแนปไฟเออร์ด้านนี้ว่าไงผมสแคตเตอร์เปิดผ่านไปพูสต็อปเหยียบสามมาย้ำต่ออีกรอบตีใส่ไวเปอร์เทนตายผมแล้วก็ชาร์ปเนลลงย้ำอีกทีตีย้ำซ้ำๆไปดับเบิลคิวด้านพอดดอยครับและนี่ครับยังไงต่อจิ้มรวบตึงกับผ่านกันมาใส่เรื่องของฝั่ง ดับเบิลยู เอ็ม เอ็น ดับเบิลยู เอ็ม เอ็น เรียบร้อยไปที่เมื่อกี้ของพอดดอยฟรีสปอร์ตแล้วพอดดอยบอกซุ่มยิงซุ่มยิงเดินหน้าโจมตีธรรมดาโรอัพเปิดไปสโลติกกับพี่ก็ใส่เปล่าโอริเวอร์ครับผมแตกไปอีกหนึ่งครับผมแตกสี่ครับตอนนี้ชนะทีมอันโนฮะพุ่งมาจังหวะนี้ครับ จับล็อกเปิด power clock ไว้ครับ กระตุกย้ำต่อคุกกี้ปาดผ่านกันไปครับใส่หนักจะเต็มชนะวอลเลน วอลเลนเรียบร้อยครับผมทางด้านโอแมกนัทถอยเหมือนกัน ที เอ็น ที ไงต่อโดนไล่ผมเพาโซว่าในวันนี้ก็เปิดสโตนเกตมาไล่บีบกดดันย้ำต่อดีมคอยครับต้องยืนขึงยืนนิ่งไปยิงรอบทิศทางมาต่อทีไม่รู้จะเอาใจโรหรือว่าทางด้านเลยเช็คนี้แล้วใจโรตายไปกับผมคู่ไอโอครับเออร์สมิธก็ซื้อเกิดมาฮะ ยิงใส่ด้านโอของฝั่งนี่ครับโอ้โหโดดไซเลนมาเลยครับมอนสเตอร์คิวนั่นพอดน้อยพอดน้อยนี่เดือดจัดไซเลนมาแล้วแต่หินย้ำลงต่อวาเลนไดแบ็กไปครับผม แล้วก็กู๊ดเกมเวลเพลย์ครับสำหรับทางด้านของฝั่งทีมอันโนผมเป็นรีเปอร์ชนะไปครับ คู่แข่งขันในคู่ถัดไปนั่นคือทางด้าน Motivate Viper Gaming ครับเจอกับ ยู ดี เวสวัน Hope นั่นเองฮะเตรียมครับโฉบโลชาแล้วครับ ยู ดี วี Hope ฮะ บอลทำให้กิเสร็จไปครับ สกีเวอร์กระชากและ อาร์ พี แล้วกันแล้วดีมคอยผมอาบาดอนเปิดอันติครับผมเข้ามาบัฟให้เรื่องของลูน่าก่อนลูน่าไม่โดนสเปียร์หรือเปล่าฮะโอ้ครับไงดีครับทางฝั่งเป็นอันไดครับสเปียร์มาแล้วครับ เมื่อกี้ลูน่ายืนอยู่ผมนึกว่าจะมีคนโถใส่ลูน่าแล้วโดนสเปียร์กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งอันไดครับผมเข้ามาชาร์จถึงตัวแล้วก็ good game well played ครับ ช็อกเวฟหนึ่งสกีเวอร์กระชากต่อก็รีวุกปาดผ่านกันไปครับสเปียร์เอามาย้อนลงต่ออีกทีครับ อารีนาเอาบัตรครับผม พอทำให้กิเสร็จมาต่อครับจังหวะนี้ ยังไงกันชนเข้าเต็มครับผม ฝั่งทางด้านที่บอลพันต่อยผ่านมาก็เซรีก็เรียบร้อยไปครับ ทางด้านนี้ครับสแกตเตอร์เปิดมาย้ำต่อตีเข้าไปหนึ่งทีเนเวอร์ไดครับผมเรียบร้อยไป กับทางด้านโอของฝั่งครับนี่ฮะ เมดูซ่าครับแตกพ่ายไปเดี๋ยวผมโคโนข้อมาแบบเน่งๆครับเน้นๆครับอัดเนียนๆไปขนมปังอีพีเดือนครับผมทางด้านมาสตาร์ดบิ๊กหลบไปต่อกระโดดมาตีทัพเวอร์เทียสามไปต่ออีกทีฮะ จี จี คอครับเรียบร้อยไปฮะ ทางฝั่งตัวของ มอลติเวตไวเปอร์ผมผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายครับ